มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda City นะครับลูกค้ามีกุญแจนะครับแต่ไม่มีรีโมทนะครับ อยากได้กุญแจแบบรีโมทและที่สำคัญนะครับช่างกุญแจเอชินนะครับ request ให้เป็นแบบพับ pop up เก็บได้สวยงามทนทานในการใช้งานนะครับตอนนี้เราลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนส่งมอบเช่นเคยนะครับทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับมา นี่นะครับล็อกนี่นะครับ นี่ล็อก ปลดล็อกนะครับอีกทีนึง ล็อก ปลดล็อกเอา test สตาร์ทการตัวนี้เป็นระบบโปรแกรมนะครับไม่มีลงทะเบียนสตาร์ทไม่ติดนะครับเราลงทะเบียนเรียบร้อย engine on เรียบร้อยเครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนมาให้ลูกค้าทดสอบเองดีกว่าเลยครับลูกพี่ลองทดสอบสตาร์ทเองดูดิว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าตรงไหนอุ้ย ได้ของใหม่ล่วงเลยของเก่าโอเค ไปลองเอารีโมทสตาร์ทดูเดี๋ยวผมเอาเครื่องมือออกก่อน นี่สตาร์ททางนู้นเลยพี่ ลอง test สตาร์ทกดรีโมทดูล็อกไหม นี่ปลดล็อกดึงดู ดึงไว้ล็อกลองล็อกดูนี่ล็อกไหม ปึ๊บ ได้รีโมทใหม่ก็จะงงๆหน่อยนะครับป๊าบเนี่ย2 วันก็ชินละได้ของใหม่ นะครับรหัสตรงเบอร์เลย test สตาร์ทดูนะครับตัวนี้ลงชิปให้เรียบร้อย ปึ๊บ เรียบร้อยเครื่องฟิสตาร์ติดแน่นอนก็เป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda City ถ้าลูกค้าท่านไหนมีหมายเลขกุญแจโทรมาครับ 083-8978964 ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ